ถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงมือถือราคาไม่ถึง 5,000 บาท ไม่มีใครถ่ายกล้องสู้ vivo หรอกเราท้าเลย วันนี้เรามาแบบสบายๆกันบ้างนะคะ กับมือถือของ vivo Y15s ก็เป็นแบบมือถือราคาแบบเริ่มต้นของทาง vivo เขาแหละนะคะ ก็เป็นซีรีส์ Y ราคาไม่แพงอะไรทำนองนี้นะคะสำหรับ Y15s เนี่ย คือจริงๆแล้วก็ราคาเปิดมาแล้วนะคะ 4,999 บาท ตีกลมๆแล้วกันประมาณ 5,000 ทอนบาทหนึ่งเนาะสำหรับราคาตรงนี้ vivo Y15s ให้อะไรกับเราบ้าง วันนี้เราไปคุยเรื่องนี้กันค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
มีคนบอกว่าแบบว่าสาวๆในช่องของเราเนี่ยอาจจะพูด intro มาไม่มันเท่าเรา จริงๆแล้วแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคือเราก็จะแบบหนักแน่นในแบบของเรา คือพี่เมย์เขาก็จะหนักแน่นสดใสพี่หยกก็จะแบบหวานๆอะไรเงี้ยพี่ออมก็จะแบบคิกขุอะไรเงี้ยคือทุกคนมี character นะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่พวกเราคือชาว intro มาเหมือนกันดังนั้นเราอย่าแบ่งแยกค่ะเราอย่าแบ่งแยกเราคือทีมเดียวกันทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การตอบรับกับพิธีกรใหม่ของเราไปอย่างดีแต่วันนี้เจอหน้าณดุจเชื่อว่าทุกคนก็คงไม่เบื่อหรอกเพราะว่าเราอะ ไม่เหมือนใครไงหรอ มาเริ่มรีวิวดีกว่าสำหรับรุ่นนี้ Y15s นะคะก็ให้อะไรเรามาบ้างนะคะพาไปดูรอบตัวเครื่องกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะด้านล่างเนี่ยจะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 ให้กับเรานะคะมีไมโครโฟนและรุ่นนี้ใช้ไมโคร USB ค่ะพร้อมกับลำโพงที่อยู่ด้านล่างนะคะด้านข้างซ้ายมือเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะคะแล้วก็ด้านขวามีปุ่ม power นะคะที่สามารถสแกนลายนิ้วมือด้านข้างได้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะและด้านบนนั้นเป็นถาดใส่ซิมค่ะในกล่องที่ให้มานั้นจะให้ชาร์จมาแค่10 วัตต์เท่านั้นนะคะพร้อมกับสายไมโคร USB แล้วก็ให้เคสเรามา1อันพร้อมคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะและที่สำคัญนะคะรุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนค่ะอันนี้ก็ไม่รู้กันว่าทำไมนะไปต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันดีกว่านะคะสำหรับหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยเป็นจอ IPS LCD นะคะความละเอียดคือ HD+ มีขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.51 นิ้วนะคะรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ FunTouch OS เวอร์ชัน11.1 พร้อมกับ Android 11 Go Edition นะคะแล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะมี2ตัวก็คือความละเอียด13 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์ super macro 2 ล้านพิกเซลค่ะกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลขับเคลื่อนด้วยตัวของชิปเซ็ต MediaTek Helio P35 ตัวน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่179 กรัมนะคะแล้วก็ความบางของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 8.28 มิลค่ะแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมนะคะแล้วก็หน่วยความจำภายในเนี่ยให้มันน้อยไปนิดนึงนะ32 กิกแรม 3 ค่ะสำหรับตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูสเปคปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าจริงๆ ช่วงนี้การแข่งขันในวงการสมาร์ทโฟนมันก็ดูเดือดนะเราพูดกันตรงๆ การให้ ROM มันน้อยไปหน่อยเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้ถ้ามันได้สัก 64 เนี่ยน่าจะเป็นการปรับตัวที่ดีนะคะรวมถึงข้างล่างเนี่ยกลับไปใช้ micro USB อีกแล้วนะคะ คือจริงๆ แล้วมันเข้าใจแหละว่ามือถือราคาไม่แพงทุกคนอาจจะใช้ micro USB กันเยอะ แต่จริงๆ แล้วถ้ามันเป็น Type C เนี่ยมันจะเนียนมาก มันจะดูแบบง่ายขึ้นแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้มากขึ้นในปี 2021 แล้วนะคะ อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างเสียดายนะคะในเรื่องของหน่วยความจำภายใน แล้วก็เรื่องของ USB เนี่ยที่มันให้มาเป็น micro USB ค่ะ ส่วนกล้องหลังนะคะในราคานี้เราได้กล้องหลักจริงๆเนี่ยคือ 1 ตัวไม่มี Ultra Wide ไม่มี Depth นะคะแต่มี Super Macro มาให้ อันนี้ก็คือสร้างความประหลาดใจให้เราไม่น้อยเหมือนกันนะว่าแบบเอ๊ะมันทำไมถึงออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้อะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันทีละโซนดีกว่า เรื่องแรกไปดูในเรื่องของหน่วยประมวลผลก่อนค่ะสำหรับหน่วยประมวลผลนะคะ รุ่นนี้เลือกใช้ตัวของ MediaTek Helio P35 ซึ่งแน่นอนว่าชิปเซตตัวนี้เนี่ยคือชิปเซตในระดับเริ่มต้น การเล่นเกมต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ตอบโจทย์มากมายนะเพียงแต่ว่ามันกลายเป็นมือถือสำรองหรือมือถือเริ่มต้นที่อาจจะไม่ได้กระตุกไม่ได้ค้างไม่ได้ช้า แต่มันก็ใช้คำว่าเร็วไม่ได้ค่ะ การเล่นเกมก็ด้วยความที่มันเป็นจอ HD นี่แหละทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราสามารถเล่นเกมได้ดีกว่าที่เราคิดเอาไว้ เพราะว่าจอมันความละเอียดไม่สูงนะคะ การกินพลังงานมันก็น้อยลงไป การประมวลผลกราฟิกต่าง ๆ ที่ประมวลผลออกมาเป็นแค่ HD เนี่ยก็ทำให้มันไม่หนักเกินไป หรือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณซื้อ P35 เครื่องนี้ไป คุณอาจจะเล่นเกมได้ไหลลื่นกว่าที่คุณคิด แต่ถ้าถามว่ามันลื่นเร็วจัดขนาดไหนเราก็บอกเลยว่ามันก็แค่เล่นได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถปรับความละเอียดหรือว่าพวก detail ต่างๆ ในเกมได้เยอะ พูดง่ายๆคือเล่นเกมก็คือเล่นได้แบบทั่วไปเท่านั้นเองนะคะ การใช้งานทั่วไปเนี่ยเนื่องจากเป็น P35 เนี่ยเวลาใช้งานทีละแอปเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เวลาเราใช้งานเยอะๆ ไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะประมวลผลช้าลงนะคะ เพราะว่าแอปมันใหญ่ขึ้น การดึงทรัพยากรของตัว CPU มาใช้ การประมวลผลต่างๆ ที่หนักขึ้นไปตามแอปพลิเคชันของเราที่มันลงเข้าไปเยอะขึ้นทุกวัน หรือว่าการที่มันมี background application วิ่งอยู่ด้านหลังก็ตามแต่เนี่ยจะทำให้ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีความหนืดลงได้นะคะ แต่ว่าทาง vivo ก็แก้เกมมานิดนึงด้วยการใส่ตัว Android Go Edition มานะคะ Android Go Edition เนี่ยมันคือ Android version ที่ไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องเยอะ พูดง่ายๆก็คือตัดในสิ่งที่มันอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยมันหนักเนี่ยออกไป เพื่อให้สามารถใช้งานในระดับพื้นฐานได้ ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้ารุ่นนี้ยัด Android ปกติมาไม่ใช่ Go Edition เนี่ยมันอาจจะหน่วงกว่านี้ค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน Android Go Edition เนี่ยมันก็จะอยู่กับ CPU หรือว่าอยู่ในเครื่องที่ราคาเนี่ยไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะว่ามีการตัดพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยออกไปนั่นเองนะคะแอปพลิเคชัน Google เนี่ยเมื่อเรากดมาอย่าเพิ่งตกใจเจอ Google Go ขึ้นไปฮัลโหลนี่คืออะไรนะคะ Go Gallery ฮัลโหลนี่คืออะไร Gallery ฉันหายไปไหน จริงๆแล้วมันก็คือแอปพลิเคชันของทาง Google นี่แหละค่ะเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็น Go Edition นั่นเอง แต่เราก็ยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันปกติมาใช้งานได้นะคะจาก Play Store นะคะไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะ Go Edition มันจะแบบโหลดอย่างอื่นไม่ได้ว่าพี่มันโหลดได้ปกติค่ะ เพียงแต่ว่าฟีเจอร์ของตัวเครื่องหลักๆเนี่ยก็อาจจะมีถูกตัดลงไปบ้าง แต่ไม่ใช่ฟีเจอร์หลักที่เราเห็นแล้วแบบมันขาดไม่ได้ เช่นไม่ได้ตัดแบบพวก Wi-Fi ออกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ มันก็ยังใช้งานได้ปกติ เพียงแต่ว่าพวกแอนิเมชันพวกการทำงานเบื้องหลังเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการลดตรงนั้นลงนะคะเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ แม้ว่าจะเป็นตัวที่อาจต้องบอกว่าใช้ Android Go Edition แต่อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะว่าในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์ของทางเกาหลีเนี่ยซัมซุงนั่นเองนะคะก็มีการตัดเยอะกว่านี้ซัมซุงเนี่ยจะตัดแบบสนั่นมากนะอาจจะไม่อยากเปรียบเทียบนะครับพูดให้ฟังเฉยๆว่าอย่างซัมซุงเนี่ยราคาไม่แพงเขาจะตัดฟีเจอร์ที่สำคัญออกไปเยอะเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้จะตัดไปทำไมเหมือนกัน คือฮาร์ดแวร์ซัมซุงเดี๋ยวนี้โอเค มันปรับตัวอะไรมาดีขึ้น แต่ว่า ตัวซอฟต์แวร์ของ Samsung ในรุ่นไม่แพงเนี่ยตัดออกไปเยอะ ถ้าเทียบกันกับ vivo อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราลากแถบข้างบนมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของ Nearby Share ที่ส่งไฟล์ผ่านตัวของ Wi-Fi เนี่ยก็ยังอยู่การบันทึกหน้าจอเนี่ยก็ยังอยู่หรือแม้กระทั่งการสะท้อนหน้าจอ หรือว่าตัว cast หน้าจอเนี่ยขึ้นไปบนอุปกรณ์ที่ทำการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะคะในการแสดงผลเนี่ยตัวเนี้ยมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ ซึ่งตรงเนี้ยเราชอบตรงที่ว่าคือเราซื้อไปโอเคฮาร์ดแวร์มันอาจจะไม่ได้จ้าดมากนะจ้าดมาก <laughs> แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์หรือว่าหน่วยฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันยังให้มาครอบคลุมในการใช้งานอยู่พอสมควรเหมือนกัน อันเนี้ยเราดีก็ชื่นชมกันไปค่ะ ส่วนฮาร์ดแวร์มันน้อยไปหน่อย เราก็ต้องพูดว่ามันก็น้อยไปหน่อยจริงๆแล้ว หน้าจอตัวนี้นะคะให้มาที่ขนาด 6.51 นิ้วความละเอียดระดับ HD+ นะคะก็ใช้ได้นะคะ ดูหนังดูอะไรเนี่ยก็โอเค สีสันนวลตาสบายตาดี แต่ว่าความละเอียดก็น้อยเกินไปนะคะ ควรจะเป็น Full HD แล้ว แต่ถ้า Full HD มันรัน P35 ด้วยเนี่ย จะหนักไปนะคะดังนั้นคิดว่าเป็น HD ก็จะเหมาะสมกับฮาร์ดแวร์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งชิปเซ็ตและหน้าจอเนี่ยควรจะขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในราคานี้มากกว่านะคะ ถามเรานะเราคิดว่าโอ้ถ้าหน้าจอเป็น Full HD สักนิดนึงแล้วชิปเซ็ตแรงนี้สักนิดนึงเนี่ยมันจะแบบเท่มาก มันจะแด่วมากเลยนะคะเพราะว่าซอฟต์แวร์ของ vivo เนี่ยสำหรับเรานะเราชอบมาก คือเราใช้ vivo V20 Pro ใช่ไหมเราใช้ X70 อะไรเงี้ยเราเคยใช้ X50 Pro มาอะไรเงี้ยแบบเราชอบมากเลยในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องซอฟต์แวร์ก็โอเค แต่ในเรื่องของฮาร์ดแวร์ก็อยากให้ขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ หน้าจอก็คือพอใช้ได้ค่ะ touch screen ธรรมดาเลยค่ะ ทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะหน่วยความจำภายในนะคะ คือเรื่องที่สำคัญให้มันน้อยไปจริงๆนะคะ 32 กิกแรม 3 แม้ว่าจะบอกว่าสามารถเพิ่ม SD card ได้ก็ตาม แต่ว่าหน่วยความจำภายในตัวเครื่องเนี่ยถือว่าสำคัญมากในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวนี้ SD card น้อยคนจะใช้นะ แต่มันก็มีคนใช้แหละ เพียงแต่เราคิดว่าพอติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลงอยู่ตรงเครื่องใช่ไหม32 กิกมันทำอะไรได้บ้าง มันลงแอปหลักๆ ได้ แล้วก็แป๊บหนึ่งมันก็อาจจะเต็มแล้วอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือไม่รู้จะพูดอะไรเลยต้องจะเสียดายจริงๆค่ะ มันควรจะมาเป็น 64 กิกจริงๆนะ ต่อมาคือกล้องถ่ายภาพค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยรู้สึกดีมาก เพราะว่าตัวกล้องของ vivo เนี่ยเรากล้าท้าเลยนะคะว่าแม้ว่าจะเป็นรุ่นราคา 4,999 บาทแบบนี้ก็ตาม แต่ว่ากล้องเขาเนี่ยไม่แพ้ใครในตลาดเลยนะคะถ่ายมาได้ดีกว่ามากเลย การควบคุมแสง การควบคุม white balance การเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ย vivo เหนือกว่าคนอื่นเสมอนะคะ อย่างเราไปถ่ายรูปมาเนี่ยรุ่นนี้ไม่มีโหมดกลางคืนนะคะ แต่ว่าถ่ายกลางคืนออกมาก็แบบเฮ้ยได้อยู่นะความละเอียดมันน้อยไปหน่อยแหละ 13 ล้านพิกเซล แต่ว่าพิกเซลมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะคะ แต่เราชอบมากที่มันสามารถเก็บแสงเก็บ detail ต่างๆ ได้แบบยอดเยี่ยมมาก อย่างรูปนี้เนี่ยโอ้โห คือแบบเฮ้ยดีดีเลยนะคะ ถ่ายไปในตอนที่มีแสงแดดอะไรเงี้ยแล้วเราไปปรับสีปรับอะไรให้มันดูสว่างขึ้นนิดนึงเนี่ยก็สวยงามแล้วนะคะถือว่าเป็นมือถือที่ถ่ายรูปได้ดีมาก แม้ว่าจะมีความละเอียดที่น้อยก็ตาม แน่นอนว่าพิกเซลความคมชัดต่างๆ มันก็จะลดน้อยลงไป แต่เรื่องแสงเรื่องสี detail white balance และความง่ายในการถ่าย vivo กินขาดทุกแบรนด์ในราคานี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงมือถือแบบราคาไม่ถึง 5,000 บาทนะ ไม่มีใครถ่ายกล้องสู้ vivo หรอกเราท้าเลยนะคะ แบรนด์ที่ขายสเปคแรงๆก็มี แต่ถ้าจะเอากล้องมาชนกันตึ้งตึ้งๆแพ้หมด แต่จริงๆแล้วไอ้เลข 13 ล้านเนี่ยมันค้ำอยู่บางคนบอกว่ากล้อง 13 ล้านอะ แต่มันถ่ายสวยไง อันนี้ ชมก็ต้องชมนะว่ามันดีจริงๆนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นกล้องแบบ super macro ซึ่งส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อินอะไรกับ super macro ยิ่ง2ล้านพิกเซลก็ไม่ได้คมชัดอะไรอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้อินมาก ดังนั้นก็เฉยๆ กล้องหน้า กล้องหน้าตัวนี้นะคะ กล้องหน้าทำออกมาได้ดีตามแบบฉบับของ vivo มากๆนะคะ ก็คือเรื่องถ่ายภาพเนี่ยยังไงก็วางใจ vivo ได้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบ vivo จริงๆอ่ะ คือบางคนเขาก็ชอบจริงๆเนี่ย ด้วยราคานี้เนี่ยคุณจะได้มือถือที่กล้องดีแน่ๆ100%นะคะ แต่ก็อย่าไปเวอร์มากนะ เอาไปที่ 2-3 หมื่นอย่านะโอเคไหมเทียบกับ 5,000 ด้วยกันเนี่ย เรายังค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้กล้องค่อนข้างจะดีที่สุดนะคะ แต่ต้องแต่งภาพเพิ่มนิดนึงนะ โอเคไหม เรื่องแบตเตอรี่นะคะ ก็อย่างที่พูดไปแหละด้วยอานิสงส์ของจอ HD แล้วก็ CPU ที่เป็นระดับประหยัดพลังงานอย่าง Helio P35 เนี่ยนะคะจาก MediaTek เนี่ยก็แบตทนทานนะคะ แข็งแรงอึดบึกบึนเลยทีเดียวนะสำหรับแบตเตอรี่ของเขา แต่เราก็ยังเสียดายอยู่ดีว่าราคานี้เนี่ยชาร์จเร็วก็ไม่ได้ให้มานะคะ ให้มาที่ 10 วัตต์เท่านั้นเอง โอ้โห คือแบบ เสียดายนะคะ เสียดายมากๆลำโพงก็มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องกล้องเรื่องอะไรเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าตัวของฮาร์ดแวร์เนี่ยเราคิดว่าจริงๆ ถ้าขยับขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้มือถือของ vivo เนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้นะ คราวนี้มาถึงตัวเซ็นเซอร์นะคะอ่ะราคานี้นะคะ 4,000 กว่าบาท ก็ให้เซ็นเซอร์มาครบ gyroscope มีนะคะ มีเซ็นเซอร์เข็มทิศใช้นำทางได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าไปแบบเวอร์วังมากว่าโอ้โหฉันจะแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอะไรขนาดนั้น ด้วยชิปเซ็ต CPU เนี่ยมันไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่การประมวลผลต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วมากขนาดนั้นนั่นเองนะคะอ่ะไปสรุปกันนิดนึงค่ะ สรุปเลยก็แล้วกันนะสำหรับตัวนี้ราคานี้เนี่ยเราชอบที่สุดเนี่ยก็คือตัวกล้องถ่ายภาพดีจริงๆ อันนี้ต้องให้กับเขาจริงๆนะคะ จุดที่น่าสำคัญเลยเนี่ยเราคิดว่า 1 คือชิปเซ็ตมันอาจจะช้าไป แล้วก็ตัวที่ 2 เลยเราคิดว่าอันนี้สำคัญจริงๆ หน่วยความจำภายในมันน้อยเกินไปค่ะสำหรับตัว 32 กิกจริงๆ แล้วอยากให้มาเป็น 64 กิกมากกว่าจริงๆนะคะ อย่างน้อยมันต้องเป็น 64 แล้วด้วยราคาด้วยนะเนาะ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆของ Android Go ก็ไม่ได้ถูกลดทอนอะไรไปจนเรารู้สึกน่าเป็นห่วงอะไร การ cast ขึ้นหน้าจอได้ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 5 GHz ได้ก็ไม่โดนตัดในฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ที่มันควรจะมีนะคะ ก็เป็นมือถือที่จริงๆแล้วใช้งานทั่วไปโอเคแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคาดหวังความเร็วเครื่องนะคะ คาดหวังกล้องความละเอียดสูงหน่อยหรืองานวิดีโอที่ดีหน่อยเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในตรงจุดนั้นเนี่ยมากขนาดนั้น แต่ถ้าใครอยากได้มือถือสำรองนะคะ เป็นแบรนด์ของ vivo เนี่ยก็ลองดูนะคะตัวนี้นะคะในราคา 4,999 บาทค่ะ นี่คือรีวิว vivo Y15s ค่ะ รับรองว่าเรารีวิวแบบตรงไปตรงมาอย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณ vivo ประเทศไทยนะคะ ที่สนับสนุนเครื่องมาให้กับเราในการทดสอบในวันนี้ ก็ทุกคนก็เป็นอิสระนะคะ ให้อิสระของเราในการที่จะรีวิวแล้ว วันนี้เราก็รีวิวกันแบบตรงไปตรงมา หวังว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะ จะได้ข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราร่ำลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย